เมนูใหม่ของร้านชามั้ยไก่จะกำเนิดแล้ว
ว้ายแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
นี่คือใบชาใต้จากโรงงานชื่อดังทั่วประเทศรวมตัวกันอยู่ตรงนี้แล้ว
มัน เมนูใหม่เมนูนี้จริงจังมากทุกคนขนาดว่าซื้อเครื่องสกัดชามาเพื่อที่จะทดลองได้หลาย
ถึง
ๆ ตัวชาที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ไม่ต่ำกว่า
ใบ
20 โรงงานคัดมาทั้งหมดทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ทำเมนูนี้
เรา เทศ
แต่ลูกค้าเรียกร้องมาว่าอยากกินชาใต้สูตรชามั้ยอยากจะรู้ว่ามันจะโคตรเข้มขนาดไหน
นี้ อยาก
ตอนแรกก็คิดอยู่นานเพราะว่าเมนูนี้มีทั่วประเทศเราจะสร้างจุดเด่นและ
ไหน และ
signature จากเมนูนี้ได้ยังไงสำหรับเราเมนูนี้คือต้องทำให้แปลกและพิสดารกว่าคนอื่นและต้องเป็นเมนูพิเศษที่แม้แต่คนใต้ก็ต้องมาทานที่นี่ดูอาจจะยากเกินไปชามั้ยไม่ยอมแพ้แน่นอน
ไง และ ฟัง แต่
ตัวนี้โคตรเข้ม ตัวนี้ไม่มีกลิ่นน่ะ แต่มันออกเค็มๆอ่ะ ตัวนี้เข้มจนชาลิ้นเลย เฮ้ย รสชาติเหมือนไอติมชาไทยเลย ไอติมตอนเด็กอ่ะ ตัวนี้กลิ่นไม่ค่อยหอม แต่ชาเข้มมาก กินแล้วชาลิ้นเลย ตัวนี้กลิ่นแรงแล้วก็เข้มมาก ตัวนี้รสชาติเหมือนชาไทยโบราณ แล้วก็เข้มด้วย ตัวนี้โคตรหอม ไม่ฝาด ไม่ชาลิ้น ตัวนี้รู้สึกว่าโคตรแรงอะฉุนเลย ตัวนี้ทั้งหอมทั้งเข้ม แล้วก็ฝาดลิ้นมาก 3 ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ตัวนี้หอมเข้มแล้วก็ฉุนมาก ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ไม่ไหวจริงๆ